Hi ทุกคน วันนี้เราจะมาทำ What's in my bag กันแบบว่าหลังจากที่คุณคิดอยู่นาน ว่าจะมาทำเมื่อไหร่ดี อะไรต่างๆ วันนี้ได้ฤกษ์อีกแล้วฤกษ์มีฤกษ์ตลอด <laughs> ก็เราจะมาเปิดกระเป๋าสองใบเนาะ จริงๆจริงๆจะใช้คำว่าสองใบไหมนะ แบบว่านี่เป็นแบบเหมือนใบนี้เป็นใบหลักที่ปกติเขาถือ แล้วก็ถ้าสมมติว่าไปนั่งคาเฟ่ก็จะเอาใบนี้ไปด้วย โอเค ถ้างั้นเราจะมาเริ่มกันที่ใบแรกก่อน นี่เป็นกระเป๋าที่เขาซื้อมาจากเอ่อ River City แล้วก็มันจะมีร้านที่ชื่อว่า Gallery Shop อยู่ข้างใน River City เออ ก็เป็นกระเป๋าลาย Sunflower ของ Van Gogh จะบอกว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างค่อนข้างจะแบบใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เออ เขารู้สึกว่ามันสามารถแบบใส่นู่นใส่นั่นใส่นี่ได้มากมาย นี่เทียบกับตัว มันก็ค่อนข้างยาวอะ่ะ นี่ปกติมันก็จะเหมือนแบบว่า เรียกว่าอะไรอะสะพายแล้วมันก็จะพอดีแบบว่าตรงนี้ อันแรกในกระเป๋าของเรา ก็คือ โทรศัพท์มือถือ <laughs> เป็นสิ่งที่ต้องมีแน่นอนในกระเป๋าของทุกคน อันนี้เราใช้ iPhone 13 pro max อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ ก็ใช้สี Sierra Blue ค่ะ คือเอาจริงๆเขาจะบอกเวลาเขาไปแบบไปข้างนอกอะส่วนมากก็คือใช้โทรศัพท์ถ่ายทั้งรูปแล้วก็ถ่ายทั้งคลิปเลย อืม เพราะว่าแบบขี้เกียจพกกล้อง เพราะว่าแบบคือถึงกล้องเรามันจะตัวเล็กอะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างหนักพอสมควรทุกคน เพราะฉะนั้นการแบบเออพกโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวก็เป็นอะไรที่ง่ายกว่ามากๆ โอเค อันต่อไปก็คือนี้ AirPods รุ่น อันนี้เขาใช้ AirPods สอง มั้ง เพราะว่าไม่ชอบหูฟัง in-ear เท่าไหร่ คือจะใช้คำว่าไม่ชอบก็ไม่ถูก คือก็รู้สึกว่าก็ก็ใช้ได้ แต่ว่าค่อนข้างแบบชอบหูฟังแบบนี้มากกว่า อืม แต่คือเขาเพิ่งซื้อมาแค่ประมาณปีกว่าๆ แต่เขาก็รู้สึกว่าน้องแบบดูใกล้จะตุยแล้วอะไม่รู้ว่าเพราะว่าใช้งานหนักหรืออะไรใดๆ ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าน้อง น้องใกล้ตาย ต่อไปเป็นกล่องใส่บัตรของมูจิ อุ๊ย อันนี้คือ คือ annual pass ของอะไรอะ Ocean World คือเขาค่อนข้างชอบอีกล่องใส่บัตรของมูจินี้มาก มันใส่ได้หลายใบอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่ได้ประมาณแบบหกใบอะ หกถึงเจ็ด มันพกไปไหนมาไหนง่ายมาก คือเขาไม่เขาไม่พกกระเป๋าตังค์ทุกคน คือช่วงหลังๆอะส่วนมากก็แบบเหมือนโอนจ่ายได้ตลอดใช่ปะ ก็เลยแบบไม่ได้พกเงินสดแล้ว แล้วพอไม่ได้พกเงินสดก็ไม่รู้จะพกกระเป๋าตังค์ไปทำไม เขาก็เลยเหลือแค่กล่องใส่บัตรอย่างเดียว <laughs> อันนี้คือ หูที่ได้มาจาก ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียแล้วคือแล้วคือพกไว้ด้วยนะประเด็น หลังจากไปไหว้ก็ไม่ได้เอาออกจากกระเป๋าแล้วก็ยังอยู่อยู่เหมือนเดิม เอ่อต่อไปเป็นอันนี้ เป็นยางมัดผม ที่น่ารักมากทุกคนดู มันน่ารักมากด้านนี้จะเป็นอีกลายหนึ่งโคตรน่ารักอะ เขาแบบเลิฟน้องมาก แล้วก็ คือ พกไว้แบบ เผื่อแบบเผื่อจริงๆนะคือมันสามารถแบบใส่แขนแล้วก็แล้วก็น่ารักแล้วก็เวลามัดผมมันก็จะแบบก็น่ารักด้วยอะเออเขาก็จะแบบพกเผื่อไว้โอเคต่อไปก็คือ อันนี้เป็นทิชชู่เปียก จะบอกว่าซื้อมาเพราะว่ามันเป็นลายสนุปปี้เว้ยมันขายเป็นแพ็คสามชิ้นแล้วมันแบบ น่ารักมากเออเขาก็เลยเขาก็เลยทำการซื้อมาแบบงงๆแล้วก็ค้นพบว่าการแบบ พกทิชชู่เปียกก็ ก็ทำให้ชีวิตง่ายเวลาแบบจะเช็ดมือหรือเวลาเข้าห้องน้ำโดยที่มันแบบไม่ บางที่ที่ไม่มีทิชชู่หรือใดๆก็ตามก็เป็นอะไรที่ดี Fisherman's Friend เขาติดลูกอมมากแบบ เขาติดกินเวลานั่งรถหรือว่าหลังกินข้าว หรือเวลาที่แบบหิวน้ำอะไรเงี้ยเขาจะแบบรู้สึกว่ากินลูกอมแทนได้แล้วก็ เวลากินแล้วก็จะรู้สึกแบบ ปากหอมใดๆก็ตามแล้วเวลากินน้ำต่อมันจะแบบเย็นนะทุกคนเขาเออเออบอกไม่ถูกนี่น่าจะเป็นรสที่เขาชอบที่สุดอีกอันนึงจะเป็นรส อะไรอะ น้ำผึ้งมะนาวปะคือรสปะที่มันจะสีแบบน้ำตาลอ่อนๆสักอย่างเอออันนั้นก็ชอบแต่ว่าชอบอันนี้ที่สุดเป็นรสที่กินแล้วแบบเลิฟอืม ช่วงไหนที่ไม่มีน้องพกติดกระเป๋าจะรู้สึกเศร้าชีวิตมากจะแบบ ถามว่ามึงมีลูกอมปะอะไรเงี้ยแล้วถ้าเพื่อนไม่พกก็จะแบบ <gasps> เศร้าแต่ว่าเพื่อนเขาหลายๆคนก็ก็ติดพกลูกอมเหมือนกัน เจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่จริงๆก็เพิ่งซื้อมานะอันนี้วันนั้นซื้อมาจาก บี เทรน ที่พารากอนยี่ห้อฮานกลิ่นแมนฮัตตันเกรเซ่ อืมเป็นเจลล้างมือที่หอมมากไม่ใช่เจลดิเป็นแบบแอลกอฮอล์ คือน้องหอมอะมีหลายกลิ่นแล้วก็แล้วก็มีหลายสีมากเลยแต่ว่าเออเขา ได้ลอง tester แล้วก็รู้สึกว่าชอบกลิ่นนี้ที่สุดคือมันเป็นแบบเติมได้ทุกคนเหมือนมันโอ้แม่เขาโทรมาแป๊บนึงนะฮัลโหล ว่าไงแม่ หึโอเคพูดต่อ คือน้องอะค่อนข้างแพงนิดนึงแต่ว่ามันเป็นแบบเติมได้อะเหมือนตรงนี้มันจะเปิดแล้วก็ซื้อ refill ที่เป็นแบบแอลกอฮอล์อย่างเดียวมาเติมได้นั่นแหละต่อไปเป็น hand cream อันนี้ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นที่ตอนนั้นไปเที่ยวอะแล้วก็คือเหมือนเพิ่งได้แกะมาใช้เมื่อไม่นานมานี้กลิ่นกุหลาบมั้งรู้สึกน้องเป็นลายซูมิโกะกุราชิเขาเลยซื้อมาตอนนั้น <laughs> น่ารักมาก จริงๆเขาไม่ได้ติด hand cream ขนาดนั้นแบบชอบซื้อแต่ไม่ชอบทา ไม่ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนเขาไหม คือเขาชอบชอบซื้อมาแล้วก็แบบชอบพก แต่ว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้ทาแบบ ทุกครั้งอะเออเพราะว่ารำคาญเวลามันแบบว่าเหนียวเหนียวมือ อืมแต่ว่าอันนี้ก็หอมดี ต่อไปต่อไปต่อไป โอ้ยเล็บรอบแบบไม่ไหวแล้วอะ คือหวี อันนี้คือหวีที่เขาได้มาจากตอนเข้าโรงพยาบาล แล้วมันแจกหวีในห้องน้ำ <laughs> แล้วก็มันเป็นหวีที่พอดีกับการหวีหน้ามามากเว้ยทุกคน คือ คือเขาอะ ไม่สามารถไม่พกหวีได้ เพราะว่าพอมีหน้ามาแล้วแบบ ต้องพกหวีอะคือมันต้องมีแบบต้องมีจริงๆ แล้วคือมันจะแบบมีอันที่ถี่กว่ากับอันที่ถี่ไม่เท่า มันมันเหมาะกับการหวีหวีหน้ามามาก เขาเขา love อะ เออคือก่อนหน้านี้พกอันที่มันใหญ่กว่านี้แล้ว แล้วพอแบบบางวันที่ใช้กระเป๋าใบเล็กมากๆอ่ะ มันใส่ไม่พอเว้ย เออแบบหมายถึงหวีมันตุงเกินไปอ่ะ get ปะพอได้อันนี้มาแล้วแบบพอดีมากแบบ สุดยอด ต่อไปเป็นกระจก ที่ใช้มานานมากแล้วแบบน้องยังอยู่ดีสวยงามเหมือนเดิมมากของร้านพี่มิ้น คือแต่น้องแบบ <laughs> น้องค่อนข้างบวมๆเออคือเขาก็ติดพกกระจกเหมือนกัน เพราะว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ เออเวลาทาลิปอะถ้าไม่มีกระจกแล้วชีวิตจะลำบากมากทุกคน เขาก็เลยจะต้องพกกระจกแบบตลอดเวลา แล้วก็สุดท้ายเป็นลิปที่เขาพก ก็มีสองแท่ง คือจริงๆลิปอะเปลี่ยนทุกวัน เขาจะไม่ได้แบบว่าใช้ลิปอันเดิมตลอดแบบ แล้วแต่ว่าวันนั้นแบบอยากทาสีไหน แล้วก็เปลี่ยนลิปในกระเป๋าทุกวันเลยแบบทุกวันจริง แต่ว่าอันที่พกบ่อยก็คืออันนี้แหละช่วงนี้เป็นของ Dior ทั้งคู่เลย เออ คือทุกคนอย่าแปลกใจที่ทำไมเขาถึงใส่กล่องไว้ คือเขา แบบ ติดมาจากเพื่อน เพื่อนเขาเป็นคนเริ่มบอกว่าให้แบบเก็บลิปใส่กล่องแล้วลิปมันก็จะยังสวยเหมือนใหม่ตลอดเวลาเข้าใจปะเพราะแบบถ้าทุกคนแบบใส่ใส่ไปในกระเป๋าแล้วมันจะขูดนู่นขูดนั่นขูดนี่อะไรเงี้ย เออแล้วเขาก็เลยติดการใส่กล่องไว้เหมือนเดิม <laughs> อันแรกอันนี้เป็น Dior Lip Glow ใช้แทนลิปมัน อันนี้เบอร์ ศูนย์สองห้า ก็ เหมือนจะเคย ให้ดูแล้วแหละมั้ง ก็เป็นลิปแบบ อันนี้สีค่อนข้างชัดแบบค่อนข้างชัดอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ชัดขนาดนั้นอะถ้าถามเขาก็คือไม่สามารถ ไม่สามารถลงเปล่าๆได้อะจะต้องแบบ มีอย่างอื่น แบบลง tint ทับหรือหรือใดๆ ก็สีน่ารักดี อีกสีหนึ่งที่พก อันนี้เป็น Dior Addict Lip Tattoo ที่เป็น Color Tint สี ห้าสี่หนึ่ง คืออันที่เขาใช้อยู่อะคือสีเจ็ดเจ็ดหนึ่งเขาใช้จนแบบมันหมดแล้วเว้ย แล้วก็ซื้อแท่งนี้มาใหม่คนละสีกับอันเดิม รุ่นนี้ ค่อนข้างชอบมากเป็น เป็นรุ่นที่เขาแบบอยากมีอีกหลายๆสีแบบมากๆอะเออเขาเขาชอบชอบแบบชอบจริงๆชอบเนื้อแล้วก็ชอบ เวลาทาเสร็จถึงมันจะไม่ได้ติดทนมากขนาดนั้นแต่แต่มันดีมากเลยแบบค่อนข้างชอบเขาชอบทาติ้นอะ เดี๋ยวนะเขาจะทาให้ดูตรงไหนดี โอ้เขาควรเอาอันนี้ออก โอเค นี่สีมันแบบเป็นประมาณนี้ทุกคนน่ารักมากแบบน่ารักมากจริงๆเวลามันอยู่บนปากอะเขาแบบโคตรชอบแบบชอบมากยิ่งถ้าทุกคนแบบว่าทาทับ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 ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะสีเข้มขึ้น อืมน่ารักมากคือมันค่อนข้างคล้ายกันเห็นป่ะทุกคนพอแบบว่าลง Dior Lip Glow สีนี้ แล้วก็ลงอันนี้ทับอะมันจะไปด้วยกันอะไปเช็ดก่อน โอเคหมดแล้วของที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้ก็มีประมาณนี้เก็บเข้าไปก่อน ต่อไป คือกระเป๋าใบนี้ น้องเป็น เออทุกคนเนี่ยสงสัยว่ามันคือกระเป๋าอะไรมันเขียนว่าจีจาร์ forever เพราะว่ามันคือกระเป๋าจีจาร์เว้ยดูดิมีโลโก้ด้วยเห็นปะ <laughs> เพื่อนแซวเวลาพกอะแต่ว่ามันเป็นกระเป๋าที่ขนาดกำลังดีมากและถามว่าจริงๆในนี้มีของเยอะไหมก็ ก็ไม่เยอะเลยเพราะว่าคือมันแค่เป็นเหมือนแบบกระเป๋าที่เขา พกไปเผื่อเวลาที่เขาแบบว่าไปคาเฟ่หรืออะไรแบบนั้นเฉยๆอันแรกก็คือน้อง iPad อันนี้คือ iPad Air มันคือ Air สี่อะ เออสีฟ้า เขาชอบเครื่องสีฟ้ามากมันน่ารักมากเว้ยจะให้ทุกคนดู นี่ดูดิน่ารักปะคือมันค่อนข้างเข้ากับสีโทรศัพท์เขาแบบมาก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 ถ้าทุกคนสังโอ้ยถ้าทุกคนสังเกตสีมันจะเหมือนกัน โอเค โอ้ยเขาเขาอะไรเนี่ยงงงงชีวิตอันนี้เป็นเคสที่เพิ่งออกใหม่ของ Applesheep สีน่ารักมากคือคือรู้สึกว่ามันแบบ เป็นสีฟ้าที่ช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างอินสีฟ้าเข้าใจป่ะถ้าทุกคนสังเกตคือเมื่อกี้ก็คือแบบกระเป๋าก็สีฟ้าเคสโทรศัพท์เขาก็สีฟ้ามันก็แบบเป็นสีฟ้าที่เข้ากันไปหมดเลยอันนี้คือรุ่น Play Park เหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากแบบพวกตัวต่อของเด็กๆอะไรประมาณเนี้ย อืมอย่างที่ทุกคนรู้ว่าปกติเขาว่าใช้เคส iPad ของ Applesheep อย่างเดียว ไม่เคยไม่เคยใช้ไม่เคยใช้ของอันอื่นเลยเออเขาก็แบบใช้ของ Applesheep มาประมาณตั้งแต่มี iPad เครื่องแรกก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งอะตอนนี้ปีสี่ก็ประมาณ สามสี่ ปีแล้วก็ยังคงใช้ของ Applesheep อยู่เพราะว่ามันดีน่ารักแล้วก็แข็งแรงใดๆก็ตามเขาชอบที่ เรียกว่าอะไรอะมันไม่กินฟิล์มอะคือคือเคสมันจะแบบว่า ไม่ดันฟิล์มที่เราติดขึ้นมาให้มันแบบเป็นฟองน้ำใดๆต่างๆแล้วก็ รามปากกามันจะอยู่ด้านแบบ ด้านนี้อะทำให้เหมือนสามารถชาร์จ Apple Pencil รุ่นสองตลอดเวลาได้อืมแล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีแบบ magnet มาติด แบบนี้อ่ะมันจะทำให้เหมือนหน้าหน้าเคสมันไม่ได้แบบเปิดเปิดขึ้นมาเวลาเราแบบใส่ไว้ในกระเป๋าที่เขาใช้อยู่อันนี้มันจะเป็น เอ่อ Trifold เหมือนเดิมคือมันค่อนข้างเป็น อันที่เขารู้สึกว่าคลิกกับการใช้ชีวิตของเขาที่สุดเพราะว่าเอ่อวิธีที่พับอ่ะ มันจะเหมือนสะดวกเวลาที่ทุกคนเขียนอ่ะมันจะแบบพับอย่างนี้ใช่ป่ะเหมือนที่เขาเปิดให้ดูในคลิปที่แล้วไปแล้วเออมันจะเหมือนตั้งอย่างนี้แล้วมันจะแบบเขียนสะดวก แล้วก็เวลาดูซีรีส์ก็ตั้งขึ้นมาเป็นแบบ ด้านนี้แล้วมันก็จะใช้สะดวกเหมือนกันคือมันจะพับได้แบบ หลายแบบอะใดๆคนต้องไปเลือกรุ่นที่ตัวเองอะชอบอันต่อไปที่อยู่ในกระเป๋าก็คือหนังสือตอนนี้เขาพกหนังสือสองเล่ม นี่ เล่มนี้คืออ่านไปแล้วนิดนึงประมาณบทหนึ่งก็เป็นแบบเรื่องสั้น เป็นนิยายแปลญี่ปุ่นทั้งคู่เลยนะอันนี้จะเป็นเหมือนแบบเรื่องสั้นแนวแบบ หลอนๆสยองขวัญนิดนึงอะเออเหมือนแบบเกี่ยวกับแบบศพอะไรประมาณนั้นแล้วก็ เล่มนี้ที่เพิ่งซื้อมาจากคีโนเมื่อวันเมื่ออาทิตย์ก่อนยังไม่ได้อ่านเลยแต่ว่ายังไม่ได้แกะด้วยทุกคนดูดิเขารู้สึกว่ามันน่าจะน่ารักดี ก็เลยก็เลยซื้อมาอ่านแล้วอบอุ่นหัวใจมั้งเดาอันนี้คือเดา ประมาณนี้ของที่อยู่ในกระเป๋าของเขาเขาไม่ได้แบบพกของในกระเป๋าเยอะมากเพราะค่อนข้างเป็นคนที่แบบเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยมากคือเหมือนวันไหนใส่ชุดไหนก็อยากจะแบบใช้กระเป๋าให้เข้ากับชุดนั้นแล้วคือเขาเปลี่ยนกระเป๋าแบบ ทุกวันหรือไม่ก็สองวันครั้ง ก็ใครที่สนใจซื้อเคสของ Applesheep Line Play Park อันใหม่เดี๋ยวเขาจะแปะลิงก์ให้ที่ใต้ description box ไม่ใช่ใต้ description box สิแปะให้ใน description box ใต้คลิปเนาะก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รุ่นที่เขาใช้รู้สึกจะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะส่งฟรีทั่วไทยถ้าสมมติว่ามีแบบพกอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงเดี๋ยวเขาจะมาทำ อัปเดตให้อีกทีถ้างั้นวันนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ